สวัสดีซุมเจ้า ที่เห็นข้อยมาข้าวเหนียวมื้อนี้นะ เพราะว่ามื้อนี้ข้อยได้วัตถุดิบเด็ดมา งัวอยู่บ้านน้องอยู่สูงเนินมันออกลูก แทะแด ก็เลยได้น้องงัวมา นี่แม่เลาลวกมาให้อย่างดีเลย ล้างแล้วเรียบร้อย น้องงัวนี่ก็คือรกงัวเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นวิเซล ท่อลำเลียงสารอาหาร อันนี้ก็จะเป็นผนังคลุมรก น่าจะเป็นเอนโดอิหยัง เอนโดมีเทรียม ส่วนอันเป็นตุ่มๆนี่ก็ เอ่อ ผมจำชื่อมันบ่ได้เด้อ แต่ว่ารกงัวหรือพลาเซนตาเนี่ย มันเป็นวัตถุดิบที่มีสารอาหารสูงแรงเลยครับ ปกติยามแม่งัวขับรกออกมาน่ะ มันจะกินรกเจ้าของ เพื่อที่จะเพิ่มสารอาหาร แต่ว่ามันแซ่บอะเนาะ คนก็เลยไปแย่งงัวมากิน เมนูที่จะเฮ็ดกับรกงัวมื้อนี้ก็คืออ่อมเด้อครับ ก็เลยต้องเตรียมเครื่องสำหรับอ่อม พอดีกับพี่สาวน่ะเลาเอาผักมาฝาก นี่ผักกวางตุ้งฮ่องเต้เลาปลูกเองสดสดใหม่ใหม่เลย เลาตัดมาฝาก ก็เลยว่าจะแกงน้องงัวใส่ผักกวางตุ้งฮ่องเต้นี่ล่ะ ใช้แทนผักกวางตุ้งหรือผักชีลาวไปเลย แต่ว่ายามเรากินอ่อมน่ะที่ขาดบ่ได้เลยก็คือผักอีตู่ลาวเด้อครับ อีตู่ลาวเด้อ อย่าไปเก็บผักอีตู่ไทยมาใส่เด้อ บ่ซั้นเจ้าสิได้กินแกงป่า พอมาข้าวได้ที่แล้วนะครับ เราก็เอามานึ่ง ข้าวใหม่บ้านผมจักมันเป็นหยัง ขี้หินปนหลายโพดโล เขาบอกว่ามันเป็นหินมาจากโรงสีน่ะแหม แต่ว่าคันหยำถูกหินนั่นก็บ่ไหวคือกันเดะ แข้วแตก ทีนี้เราก็เอาผักที่เราล้างมาเด้อครับมาเตรียมก่อน เวลาอ่อมน่ะผมสิมักใส่บักเขือเทศกับหอมแดงหลายแหน่จักหน่อย ส่วนอันนี้ก็สิแยกไปตำเป็นเครื่องแกงเลยครับ ส่วนที่จะใส่เลยก็จะหั่นเป็นชิ้นชิ้นแบบนี้ ส่วนพวกที่จะเอาไปตำเครื่องแกงก็จะหั่นเป็นชิ้นน้อยน้อย คันแกงอ่อมนี่ใส่ผักแข็งแข็งลงไปจักอันก็ได้เดะครับ บ่ว่าสิเป็นพวกบักเขือบักบวบอิหยังหมู่นี้ แต่บักเขือน่ะคันหั่นแล้วก็แช่น้ำไว้ก่อนเด้อ เพราะว่าคันเอาตากอากาศไว้น่ะมันสิแหล่ ส่วนผักกวางตุ้งนี่เราก็เอามาหั่นเบิดนี้เลย เบิดถาดเลย บ่ต้องย้านเด้อครับว่ามันสิหลายโพด ส่ำนี้บางเทื่อผมว่าน้อยไปด้วยซ้ำ นี่เราก็เตรียมเครื่องผักแล้วเรียบร้อย ทีนี้ก็มาตำเครื่องแกงเด้อ ใส่ของแข็งแข็งลงไปก่อน อย่างเช่นพวกตะไคร้ พวกพริกแห้ง กะว่าตำแหลกได้ที่แล้วเราจั่งใส่หอมลงไป เพราะว่าถ้าเอาหอมมาตำก่อนน่ะมันจะแหลกก่อน แล้วน้ำมันจะเหยขึ้นมาใส่ตาเราแล้วเราสิร้องไห้ ส่วนลูกโดดน่ะที่เห็นผมตำบ่แหลกน่ะ เพราะว่าผมตั้งใจจะตำเอาส่ำนี้เด้อ เอาแค่หน่วยแตกแตกก็พอครับ แล้วก็ระหว่างนั้นอย่าลืมมาซิกข้าวเด้อครับ บ่ซั้นนั้นเจ้าสิได้กินข้าวเละเดะ อือ แต่ถ้าส่ายเบิ่งแล้วมันได้ที่แล้วเราก็เอาใส่ติ๊บโลด นี่ข้าวใหม่บ้านข้อย ลุ้นเอาเด้อครับ ว่าแข้วสิแตกบ่คันเจ้าหยำถูกหิน ทีนี้เราก็มาคั่วพริกแกงเลย ที่เห็นเป็นก้อนขาวขาวหั้นคือผมใส่น้ำมันหมูเด้อครับ อ่า กะว่าพริกแกงเริ่มหอมแล้วเราก็ใส่บักเขือเทศหอมแล้วก็บักเขือลงไปเลย พวกนี้เราจะให้มันสุกก่อนแล้วก็ให้มันเปื่อยเปื่อยแหน่จักหน่อย แล้วก็ใส่น่องวัวลงไปผัดเลยเด้อครับ แล้วก็อีกอย่างที่ขาดบ่ได้ในการอ่อมนั่นก็คือปลาแดกเด้อ อันนี้น่ะเป็นปลาแดกตวงจากบ้านผมเลยเด้อครับ ตวงขนาดใด ก็ตวงขนาดต้องกรองไขแมงออกพู้นล่ะ ใส่ปลาแดกลงไปแล้วก็ผัดให้มันหอมหอม ประกันความแซ่บด้วยผงนัวแล้วก็เติมน้ำแหน่จักหน่อย เอาพอเจ่งเล้งก็พอ ใส่ใบบักกูดลงก่อนแล้วก็เอาผักกวางตุ้งลงตามหลังเลย ใส่ลงไปเบิดโลดเด้อครับบ่ต้องย้านว่ามันจะล้น เสร็จแล้วก็ปิดฝาค้างไฟอ่อนไว้เลย ระหว่างนี้ข้อยก็สิมาเฮ็ดอาหารอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือส้มปลาตะเพียนแบบทั้งโตเลยเด้อ เอามาชุบไข่ทอด เอาแช่ไข่ไว้ก่อนจักคราวหนึ่ง เนี่ยเห็นบ่ผมบอกแล้วว่าผักมันน้อยไปด้วยซ้ำอะ ขนาดใส่บักหลายหนึ่ง ตอนนี้ยุบเบิดแล้ว เติมน้ำปลาลงไปแหน่จักหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็ซิมเบิ่ง ว่านัวได้ที่หรือยัง ถ้าได้ที่แล้วก็ใส่ผักอีตู่ลาวลงไปเลยครับ คนให้ทั่วแล้วก็ปรุงส่ำนี้ล่ะ แล้วล่ะ ทีนี้ก็เดี๋ยวมาทอดปลาส้มก่อนจักคราว ก็ใช้น้ำมันพืชปกตินี่ล่ะ กะว่าน้ำมันร้อนแล้วเราก็เอาปลาลงไปทั้งโตเลยเด้อ แล้วก็ค่อยค่อยราดไข่ที่เหลือน่ะลงใส่โตปลาทีละนิดทีละนิด พอไข่มันเริ่มเปลี่ยนสีเราก็เริ่มพลิกปลาได้เลย แต่ว่าระหว่างพลิกก็เทไข่ที่เหลือลงไปโลด ไข่มันจะได้ชุบโตปลาให้ทั่ว นี่ส่ำนี้ก็สุกแล้ว ปลาส้มชุบไข่ทอด แทะแด พอปลาส้มสุกแล้วอะ เราก็มาตักอ่อมน้องวัวเลย เสิร์ฟเลยครับทีนี้ นี่อ่อมใส่ผักกวางตุ้งฮ่องเต้แซ่บขนาด แทะแด อ่อมน้องวัวครับ เสิร์ฟทีนี้ มาเด้อซุมเจ้ามากินข้าวแลงนำกัน เว้าพื้นน้องวัวนี่บ่แม่นแนวสิได้กินง่ายง่ายเดะสมัยแต่กี้ เพราะว่ากว่างัวแม่ตัวหนึ่งสิตั้งท้องแล้วก็ออกลูกก็ใช้เวลาประมาณปีหนึ่งแล้ว แล้วทีนี้พอมันออกลูกแล้วน่ะ เราก็ต้องไปนอนเฝ้าเดะ ประมาณสี่ห้าชั่วโมงพู้นล่ะ เพราะถ้าบ่เฝ้าแม่งัวมันก็จะกินเบิด ถ้าไผมีข้อเสนอแนะหรือสงสัยตรงใดก็คอมเมนต์มาสู่กันฟังได้เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนซุมเจ้า ซุมเจ้าอย่าลืมกดไลก์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งช่องผมไว้นำแหน่เด้อ เทื่อหน้าสิได้มาสวัสดีซุมเจ้าก่อนหมู่ตั่วล่ะ ขอบคุณครับ